ในผู้เสียชีวิตจาก Covid-19 เนี่ยเป็นคนขับรถเมล์สาย 140 โอ้โหตอนนั้นก็เลยต้
อันนี้แตกตื่นกันใหญ่นะฮะ
องย้อนกลับไปแล้วล่ะฮะทั้งกระเป๋ารถเมล์
ครับ
ทั้งลูกค้าที่เคยนั่งรถคันดังกล่าว
แล้วเรื่องนี้เนี่ยคนวิจารณ์เยอะประวันเพราะว่าเพิ่งจะมาประกาศตามหา
ครับ
ผู้โดยสารคนที่เคยขึ้น140แต่เขาติดโควิดตั้งแต่วันที่4นะฮะ
ใช่ฮะตั้งแต่ต้นเดือนแล้ว
แล้วเพิ่งเสียชีวิตเมื่อวานพอเสียชีวิตปุ๊บขสมก.มาประกาศว่าผู้โดยสารที่เคยขึ้นรถเมล์คันที่โชเฟอร์เนี่ยคันนี้เป็นคนขับเนี่ยให้เซาสังเกตอาการตัวเองแล้วคำถามคือทำไมคุณไม่บอกตั้งแต่วันที่4
ครับ แล้วเห็นบางช่วงก่อนจะตรวจโควิดเนี่ยเหมือนก็ยังพยายามจะกลับมาขับรถด้วยซ้ำคิดว่าไม่ได้ติดไม่ได้ตรวจนะฮะ
เพราะฉะนั้น140แสมดำอนุสาวรีย์ชัย
140 ใช่ฮะ
เลยว่าคนแน่นทุกรอบนะฮะ
ล่าสุดก็เลยต้องเตือนไงเพราะว่าเขาอยากจะให้คนที่ไปใกล้ชิดกับคนขับคนนี้เนี่ยในช่วงเวลาสำคัญที่เขาขับบ่อยๆเนี่ยให้ระวังตัวเองดูอาการตัวเอง
ไม่แล้วผมถามปวันเวลาคุณขึ้นรถเมล์คุณจำหน้าคนขับได้ไหมคุณรู้ไหมว่าฉันขึ้นเนี่ยตอน 8 โมงเช้าเนี่ย ใครเป็นคนขับ
คือจำหน้าคนขับคงจำไม่ได้แต่อย่างน้อยจำช่วงเวลาที่คุณขึ้นได้นะฮะเพราะฉะนั้นดูกันช่วงเวลาที่คนขับคนนี้เนี่ย
ช่วงเวลา
ขับเขาบอกว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยระลึกกันหน่อยว่าใครที่ไปขึ้นรถสาย 140 แสมดำอนุสาวรีย์ชัยหมายเลขรถ 590019 วันที่ 1 เมษายนคุณผู้ชมครับตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 10 โมงเช้านี่นะฮะช่วงเวลานี้วันที่ 1 เมษายนนะถ้าใครไปขึ้นแล้วมีอาการไอจามเป็นไข้อ่อนเพลียหายใจลำบากหรือสงสัยว่าตัวเองเนี่ยอาจจะติดเชื้อให้รีบติดต่อกรมควบคุมโรคโดยด่วนนะฮะเนื่องจากว่าพบว่าคนขับรถเมล์ในช่วงเวลาดังกล่าวล่าสุดเนี่ยเป็นคนที่ติดเชื้อและเสียชีวิตเมื่อวาน ทีมข่าวเนี่ยลงพื้นที่ครับอู่รถเมล์แสมดำเขตการเดินรถที่ 5 นี่ครับไปคุยกับคุณสถาพรเพชรกอง ผู้อำนวยการเขตการเดินรถนะฮะซึ่งให้ข้อมูลว่าพนักงานขับรถที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นผู้หญิงนะฮะ เป็นผู้หญิงอายุ 52 ปีเจ้าตัวมีโรคประจำตัวคือเบาหวานและความดัน จริงๆเนี่ยประวัติคือขับรถเมล์มาตั้งแต่ปี 2532 ฮะ
ครับ
จนถึง 2561 แต่พอจนถึง 2561 เนี่ยไปเจอโทษคดียาเสพติด ก็ไปรับโทษแล้วเพิ่งจะพ้นโทษมาเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วแล้วเจ้าตัวเพิ่งจะกลับเข้ามาขอทำงานอีกครั้ง 16 มีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะฮะ
อ๋อ
นี่นะครับผู้อำนวยการท่านบอกนะครับว่าหลังจากเจ้าตัวกลับมาทำงานได้ประมาณ 1 สัปดาห์พบว่ามีอาการป่วยก็เลยให้หยุดพักก่อน ก่อนจะกลับมาทำงานอีกครั้งก็คือ 1 เมษายนนี่คือสาเหตุว่าทำไมต้องเลือกวันนั้นเพราะเป็นวันแรกที่เธอเนี่ยกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งหลังจากพบว่ามีอาการป่วยแล้วก็ให้พักไป
ครับ
1 เมษายนช่วงเช้าแต่ปรากฏว่าพอกลับมาทำแล้วก็ยังมีไข้สูงเขาก็เลยสั่งให้หยุดใหม่แล้วให้หยุดอีกรอบหนึ่งนะฮะ
อืม
จากนั้นก็เลยไม่ได้ขับแล้วนะฮะ
ครับ
3 เมษายนเนี่ยเป็นช่วงที่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยจะกลับมาทำงานอีกครั้งด้วยซ้ำ
จะกลับมาอีก
จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ปรากฏว่าพอวัดไข้เนี่ยเจอไข้สูงเสียก่อนนะฮะ38 องศาครับทางกสมก.ก็เลยบอกว่าไปหาหมอก่อนดีกว่านะครับต่อมา 4 เมษายนถึงทราบว่ามีอาการปอดติดเชื้ออันนี้เนี่ยตอนแรกเขาบอกเบื้องต้นแค่ว่าปอดติดเชื้อนะ
ครับ
ยังไม่ได้บอกว่าติดโควิดนะฮะเธอก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลต่อเนื่อง จนสุดท้ายเนี่ยเสียชีวิต 12 เมษายนเมื่อวานนี้
อ๋อ
แล้วท่านผอ.ก็เลยบอกว่าก็เพิ่งจะทราบเหมือนกันนะฮะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยติดเชื้อโควิด -19 หลังจากที่เธอเสียชีวิตไปแล้วเพิ่งจะมาทราบอ่ะ
ไม่แล้วเข้ารักษาอาการด้วยอาการปอดติดเชื้อเขาไม่ตรวจโควิดเหรอ
นั่นน่ะสิฮะตอนแรกเนี่ยก็บอกว่าแค่อาการปอดติดเชื้อผอ.ก็ไม่ทราบว่าติดหรือไม่ติดโควิดแต่สุดท้ายพอเจ้าตัวเสียชีวิตเมื่อวานเนี่ย เหมือนไม่รู้ว่าตรวจโควิดช่วงไหนนะ แต่เพิ่งจะมาทราบครับโอ้โหหลายคนก็เลยแบบอ้าวแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยทำไมไม่ได้ตรวจสอบอย่างละเอียดหรือว่าต้องตามผลไหม
ไม่แล้วคุณคิดดูใครคนที่ขึ้นรถเมล์คือเวลาพฤติกรรมคนนะขึ้นรถเมล์สายไหนก็ต้องสายนั้นถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วคุณคิดดูคนที่ขึ้นช่วงนั้นน่ะทุกวันน่ะ
ก็จะเจอ
แล้วเขาจะคิดยังไงคุณเป็นตั้งแต่วันที่4 5 6วันนี้เท่าไหร่วันที่13
ครับ
ขึ้นทุกวัน
อ๋อแต่เข้าใจว่าหลังจากนั้นเนี่ย ไม่อาจจะไม่ได้ไปทำงานแล้วนะ
ครับ
คืออาจจะเข้ารักษาตัวนะตั้งแต่วันที่ 4 เป็นต้นมาเนี่ยแหละครับคำถามต่อมาก็คือว่าเหตุใดขสมก.เนี่ยเพิ่งจะแจ้งประชาชนให้สังเกตอาการของตัวเองทั้งที่เจ้าตัวป่วยตั้งแต่ต้นเดือน
ครับ
ทำไมถึงมาแจ้ง 13 เมษายนนะผอ.ท่านบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่พนักงานเริ่มป่วยเนี่ยแจ้งข้อมูลกับกรมควบคุมโรคตลอด แต่เพราะผลตรวจจากใบรับรองแพทย์ระบุแค่ว่าปอดติดเชื้อ ก็เลยไม่ได้แจ้งรายละเอียดฮะ
อ๋อไม่ได้บอกว่าเป็นโควิด
คือใบรับรองแพทย์ไม่ได้บอกเป็นโควิดไงบอกแค่ว่ารักษาตัวจากอาการปอดติดเชื้อ
ครับ
ลองฟังดูนะฮะ
อันนี้ในเบื้องต้นเนี่ยนะในใบแพทย์เนี่ยเขาระบุว่าปอดติดเชื้อนะครับแล้วเราก็เข้าใจว่า ไม่น่าจะติดนะครับตอนนี้เราใบรับรองแพทย์ยังไม่ชัดเจนนะครับเราก็กลัวแพนิคเราก็เลยไม่ได้แจ้งในเบื้องต้นนะครับแต่เราก็แจ้งกับกรมควบคุมภาษากรมควบคุมโรคแล้วครับ
นี่นะฮะก็เป็นคำอธิบายนะครับของทางคุณสถาพรผอ.เขตการเดินรถที่ 5 นะครับแต่ว่าหลังจากทราบข้อมูลทั้งหมดแล้วนะครับล่าสุดก็ มีการเข้มงวดนะครับสั่งงดใช้รถเมล์คันดังกล่าวที่ผู้เสียชีวิตเคยขับชั่วคราวแล้วก็ให้พนักงานเก็บค่าโดยสาร 18 คนเนี่ยไปตรวจหาเชื้อโควิด -19 ก็บอกว่าในจำนวนนี้มี 9 คนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงซึ่งแพทย์ลงความเห็นว่าให้กักตัวสังเกตอาการ 14 วันส่วนอีก 9 คนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงรองลงมาตรวจแล้วพบว่า ไม่มีอาการแล้วก็ไม่พบเชื้อก็ให้ปฏิบัติงานได้ตามปกตินะฮะ
ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณศักดิ์สยามชิดชอบล่าสุดสั่งการให้ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะครับถ้าพบว่าทางขสมก.จงใจปิดบังข้อมูล ว่ามีโชเฟอร์ติดโควิดแล้วไม่ยอมบอกประชาชน ก็จะมีความผิดนะครับ แต่ก็ยืนยันว่าตอนนี้ขสมก.ก็ได้ทำความสะอาดฆ่าเชื้อบนรถเมล์ทุกคันเป็นประจำทุกวันอยู่แล้ว
ครับ
แต่ประเด็นคือคันนั้นล่ะ140นั่นแหละ
ก็หยุดชั่วคราวไปก่อน
ตั้งแต่วันที่1ใช่ไหม อ่ะขณะนี้ ภาพรวมแล้วกันนะครับสบคนะคุณหมอทวีสินวิษณุโยธินวันนี้โฆษก